เบิร์ดสักลาย slow motion <laughs> ตื่นเช้ามาก็ต้องรีบกินข้าว เบิร์ดกินข้าว ไข่ต้มยางมะตูมคำแรกคำที่สองต้มไก่ ซดน้ำอากาศเย็นๆ ต้องรีบกินข้าวเลยเดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาแล้วเหมาทั้งวันวันนี้ สุดยอด ลูกค้ายังไม่มาเลยวะขี่รถเล่นรอไปก่อนไอ้รถคันนี้ก็หนึ่งในความฝันกูเลยอยากได้มานานแล้วกว่าจะซื้อได้ก็เอาเรื่องอยู่ ไอ้รถคันนี้ตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยแพงหรอกแต่ตอนนั้นกูไม่มีตังค์ไง ก็ต้องแยกให้ออกความฝันกับความเป็นจริง ตอนนี้ลูกค้าก็ยังไม่มาเลยวะนั่งเล่นเกมรอไปก่อนเล่นเกมอยู่บ้านแบบเนี้ยความฝันกูเลยตั้งแต่เด็กแล้วกว่าจะซื้อเกม Play 2ได้เครื่องแรกก็รอไป25 26แล้วอายุกูตอนนั้นอะความฝันกูแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอกตอนเด็กๆอะอยากจะมีห้องสี่เหลี่ยมสักห้องหนึ่งมีหนังสือการ์ตูนเอาไว้เต็มห้องมีโทรทัศน์มีซีดีที่อยากดูหนังมีโต๊ะตัวใหญ่ไว้ตัวหนึ่งเอาไว้นั่งวาดรูปมีเครื่องเล่นเกมทุกรุ่นที่อยากเล่นอ้าวลูกค้ามาแล้วเบิร์ดสักลายลูกค้าเก่าเมื่อคราวที่แล้วก็ลงสีกันไปนึกว่าจะไม่มาซะแล้วมาอยู่แล้วพี่นี่มันจะเที่ยงนะครับผม วันนี้จะเอาตรงไหนดีก็ได้ทายาชาถูกแล้วแต่พี่เลยโอเคเอาด้านข้างนี่เลยจัดยาชาไป2หลอดทาให้ทั่วๆเลยแล้วก็พันแรปไว้ทิ้งไว้1ชั่วโมงระหว่างรอยาชานั่งเล่นเกมต่อเลยไล่ตามความฝัน <laughs> ฝันกูไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยมีอยู่แค่นี้เนี่ยความฝันกูยาชาได้ที่ก็ลงมือสักกันเลยลงมือถูกันเลยลงมือขยี้กันไปเลยวันนี้ลูกค้าเหมาวันนะสักกัน2คนผัวเมียแต่มาสายไงเขาบอกว่านอนเพลินไปหน่อยตื่นสายเลย <laughs> เวลาที่เหลืออยู่ก็ไม่พอไงแบ่งเวลาไม่ลงตัวผัวก็เลยเสียสละให้เมียสักก่อนรอไปทั้งวันครึ่งวันเลย <laughs> ตั้งแต่4 โมงเช้ากว่าๆมั้งลากยาวจนถึง5 โมงอ่ะโอ้โหแม่งโคตรอึดโคตรทนเลยไม่ได้พักเบรกเลยนะเว้ยเต็มที่ก็เดินไปเยี่ยวมั้งอยู่2รอบใจอยากจะขี้ชิบหายนั่งนานๆหน่อย <laughs> ลูกค้าไม่โคตรอึดเลยลูกค้าบอกพี่หนูน่าจะนอนเยอะเต็มที่เลยพักผ่อนเต็มที่มันเลยไม่ค่อยเจ็บว่างั้นก็แง่เราชิบหายก็มึงมาสายได้ขนาดนั้นทำให้เต็มที่ไม่รู้จะว่าไงละแต่กูเห็นด้วยนะพักผ่อนนอนให้เต็มที่กินข้าวมาเยอะเตรียมตัวก่อนจะสักอันนี้มันโคตรจริงเบิร์ดสักลาย